สารสำคัญที่อยู่ในแมลง BSF แมลง BSF ถือเป็นแมลงที่มีประโยชน์และสร้างคุณค่าหลากหลายเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะด้านการลดต้นทุนอาหารสัตว์ ซึ่งเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมถึงมีการนำแมลง BSF มาใช้ลดต้นทุนอาหารสัตว์ และสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ในปัจจุบันกันมากขึ้น ซึ่งมีข้อดีและประโยชน์อะไรบ้าง มาดูกันครับ อย่างแรกครับ ตัวหนอน BSF แมลง BSF ระยะตัวหนอนนั้น มีโปรตีนสูงถึง สิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไขมัน สิบเจ็ดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีโอเมก้า สามหกเก้า และกรดลอริกที่เป็นสารปฏิชีวนะจากธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันเชื้อโรคให้กับสัตว์เลี้ยงได้เป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ เป็ด กบ ปลา นก โดยสามารถนำไปใช้ได้ทั้งแบบสด หรืออาจจะนำไปแปรรูปก่อนก็ได้ครับ ต่อมาครับ ปลอกดักแด้ ปลอกดักแด้เป็นเศษเหลือจากตัวหนอนระยะดักแด้ ที่ตัวแมลงนั้นบินออกไปแล้ว โดยมีลักษณะแข็งและกลวง ซึ่งปลอกดักแด้นี้มีโปรตีนสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไขมัน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังมีกลุ่มของไคโตซาน ที่จะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับต้นพืช โดยตัวปลอกดักแด้นี้สามารถไปบดเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ หรือจะนำไปผสมกับมูลหนอนเพื่อเป็นวัสดุปรับปรุงดินก็ได้อีกด้วยครับ และสุดท้ายซากแมลง BSF แมลง BSF ระยะตัวเต็มวัย หรือเป็นแมลงบินนั้น จะมีอายุเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นครับ และเมื่อตัวบินนั้นตายแล้ว เราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ โดยซากแมลง BSF มีโปรตีนสูงถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และไขมัน สี่เปอร์เซ็นต์ โดยสามารถนำไปบดเป็นส่วนผสมสำหรับอาหารสัตว์ หรือนำไปให้กับสัตว์เลี้ยงเลยก็ได้ครับ
และซากแมลง BSF นี้ยังมีกลิ่นฮอร์โมนเฉพาะตัวที่เราสามารถนำมาใช้ผสมกับอาหารล่อเพื่อดึงดูดให้แมลง BSF ตัวเต็มวัยนั้นมาวางไข่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าตลอดวงจรชีวิตของแมลง BSF นั้น มีการสร้างคุณค่าทางอาหารที่สมบูรณ์ และเป็นประโยชน์ จากธรรมชาติในตัวของมันเอง ที่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ ด้านการลดต้นทุนอาหารสัตว์ได้ทุกช่วง จนแทบจะไม่เหลือของเสียเลยนั่นเองครับ